พารากราฟที่1เนี่ย คือถ้ามันสั้นๆแบบเนี้ย รู้เลยว่ามันไม่มีการเชื่อมโยงนะพี่อันนี้ไว้ แต่สาเหตุที่ทำมาทำไมไม่ข้ามไปเลยพี่ทำไมไม่ไปอันที่3เลยเพราะว่าอยากให้รู้ว่ากลลวงข้อสอบมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะทำตัวหนาไว้ในพารากราฟที่ไม่ค่อยมีการเชื่อมโยง หลอกให้เรา ไปวนหาจุดเชื่อมโยงในนั้นซึ่งจริงๆมันไม่มีคือถ้ามันไม่มีมันก็จะไม่มีไม่ต้องไปสนใจบางทีอาจจะมีแบบบางข้อนะบางข้อสอบบางตัวเนี่ยมีตัวหนาเป็น 3-4 ตัวเลยในพารากราฟนั้นๆแต่ไม่มีการเชื่อมโยงอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับอ่ะ นี่ก่อนที่จะไปอ่านดูนี้ก่อน ข้อนี้มีโอ้โหข้อความค่อนข้างยาวครับ 01 การลดค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภค ลด บริโภคการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารลดลงส่งออกลดลง ประกันราคาพืชผลการเกษตรประกันราคา ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังราคาตกต่ำ เอ้ยเหมือนข้อเมื่อกี้เลยอะ เนอะคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยแต่ว่าเมื่อกี้มันสำปะหลังสูงใช่ป่ะอันนี้มันราคาตก ต่อมาคืออะไร มาตรการแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ก็คือการ แก้ ปัญหา ราคาตกต่ำ 06 ราคาข้าวลดลง ข้าวลด 07 วิกฤตเศรษฐกิจโลกอันนี้จำหมดเลย ข้อ 8 เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าและประเทศไทยชะลอตัว เอาอะไรดีเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วกัน09 ส่งเสริมการส่งออก เฮ้ยข้อ 9 กับข้อ 10 คล้ายๆกันมากเลยลูกส่งเสริมการส่งออกอันนี้ก็ส่งเสริมการส่งออก ที่ต่างกันก็คือ09เนี่ยคือส่งออกไปตลาดที่ยังมีศักยภาพ ส่วน10คือ สินค้าเกษตรคุณภาพดี ต่างกันนะครับแล้วเราก็ไปดูบทความกัน อย่างที่บอกครับอันแรกมีแค่ตัวเดียวก็คือวิกฤตเศรษฐกิจโลกวิกฤตเศรษฐกิจโลกอันนี้ ตัวนี้คือ07โชเดะ พารากราฟที่2เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาอันเป็น ระยะที่ย่างเข้าไตรมาสที่2กับบลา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 เป็นการไล่ยาวเกี่ยวกับเรื่อง วิกฤตเศรษฐกิจนะครับก็ไม่มีการเชื่อมโยง1กับ2ไม่มี การเชื่อมโยงนะครับพารากราฟที่3มีอะไรบ้างเขาบอกว่า ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจโลกเอ้ยเจอตัวนี้ขีดเลยได้ไหมเนาะ มันก็คือเจ้า07นั่นเองนะครับ นี่นะวิกฤตเศรษฐกิจโลกก่อให้เกิดผลกระทบหลายอย่างน้องๆหลายคนเห็นแล้วนะ ก่อให้เกิดผลกระทบมันก่อให้เกิด เดี๋ยวพี่มาดูทีหลังแล้วกันที่สำคัญก็คือที่สำคัญต่อภาคการเกษตรของไทยก็คือทำให้ทั่วโลกลดการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคลงคุ้นๆไหมมีการลดอะไรบริโภคลงคุ้นๆไหมรหัสอะไรครับ การลดการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคลงก็คือรหัส01นั่นเองนะครับรวมทั้งทำให้ภาพรวมของการส่งออกอันนี้ตัวหนาขีดเลยจริงๆจะขีดตัวหนาไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับนี่ขีดไว้อย่างนี้เลยเพราะยังไงเราก็ต้องขีด การส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารลดลงส่งออกลดลงคุ้นๆไหมส่งออกลดลงมันก็คือ002นะครับ นอกจากนี้วิกฤตเศรษฐกิจโลกเจอวิกฤตตรงนี้อีก คำว่าวิกฤตเศรษฐกิจโลกมันคือรหัส07ยังทำให้เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าและไทยชะลอตัวเศรษฐกิจชะลอตัวอะไรนะ08นะครับ ด้วยการชะลอตัวของเศรษฐกิจดังกล่าวก็ส่งผลโดยตรงอีกทางหนึ่งทำให้ปัญหาการลดค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภคการลดค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภคก็คือ0 01เนาะ และคือเครื่องหมายอะไรนะ บวก นะครับและปัญหาการส่งออกสินค้าเกษตรอาหารลดลงอันนี้มีรหัสไหม มี นี่ไงฮะ การส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารลดลง พูดรวมๆทั้ง01และ02นั่นเองนะครับ เอาละฮะเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็มาดู คำเชื่อมเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้1กับ2ไม่มีเนาะมีขีดทิ้งไปนะครับจวดจวดจวดไม่มี มาเริ่มตรงนี้เลย07ก่อให้เกิดหรือทำให้เกิด และผลกระทบที่มันมีมันไม่ได้มีอย่างเดียวมันมีผลตั้งหลายอย่าง มีผลตั้งหลายอย่าง โอเควิเคราะห์ตามพี่นะครับมันเป็นตัวก่อให้เกิดแสดงว่ามันเป็นเหตุครับคำว่าก่อให้เกิดอะไรเงี้ยบอกความสัมพันธ์แบบ A ก่อให้เกิดผลและผลมันมีหลายอย่างแสดงว่า7เป็นเหตุ และมีผลมากกว่า1ตัวผลมีหลายอย่าง ผลมีอะไรบ้างเขาเริ่มอธิบายครับเขาบอกว่าสำคัญต่อภาคการเกษตรของไทยคือมันเป็นตัวที่ทำให้ ลดการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคลงทำให้เป็นความสัมพันธ์แบบ A ผลไม่ได้มีแค่ตัวเดียว เอาตอนนี้โยงตัวแรกไปก่อนแล้วกัน7ทำให้เกิด1 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ7ทำให้เกิด1ยังไม่พอครับรวมทั้งจำได้ไหมคำว่ารวมทั้งพี่เคยบอกว่ารวมทั้งมันคล้ายๆคำว่าและนั่นแหละนั่นก็คือมันหมายถึงเครื่องหมายบวกนั่นหมายความว่าผลของ07เนี่ยไม่ได้มีแค่1นะครับมันยังส่งผลต่อรวมทั้งยังทำให้ เศรษฐกิจ ของประเทศคู่ค้าและประเทศไทยชะลอตัวนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ พี่อ่านคนละบรรทัดแล้วโทษทีเอาใหม่นะ07ทำให้เกิด01ใช่ไหมรวมทั้งทำให้นี่ไง ทำให้มันต้องตัวนี้ดิโทษทีนะ นอกจากทำให้เกิด01แล้วมันยังทำให้ภาพรวมของการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารลดลงมันยังทำให้เกิด02ด้วยนี่ ผลอีกตัวหนึ่งก็คือ0 02นะครับหมดหรือยังครับยังไม่หมดเท่านั้นครับเขาบอกว่านอกจากนี้วิกฤตเศรษฐกิจโลกเจ้า07นี้ยังทำให้อันนี้ก็เป็น A เหมือนกันตัวนี้ก็ A นะ ยังทำให้เกิดอะไร เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าและประเทศไทยชะลอตัว นะครับ08แสดงว่าตรงนี้ก็ นี่ เป็นผลจาก07นั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะครับถึงตรงนี้แล้วนะ เขาก็ เริ่มแตกประเด็นมาอีกนั่นก็คือเขาบอกว่าด้วยการชะลอตัวของเศรษฐกิจดังกล่าวทีนี้ ด้วยการ คำว่าการชะลอตัว นั่นก็คือ08นะครับเขากล่าวไปหา08เขาต้องการแตกประเด็นว่า08เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ส่งผลโดยตรงอีกทางหนึ่ง ทำให้เห็นนะฮะทำให้เป็นเหตุผลนะครับ ความสัมพันธ์แบบ A ทำให้เกิดปัญหาการลดค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภคนั่นก็คือ01และปัญหาการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารลดลงนั่นก็คือ02เขากำลังจะบอกว่า8เนี่ย มันก็เป็นต้นเหตุนะ8เป็นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานั่นก็คือผลคือ01และ02ด้วย อ่ะเรามาวาดแผนผังกันดีกว่า อ่ะนี่คือถึงตรงนี้แล้วนะ ช้าๆนะครับ ต่อมาเขาเริ่มที่จะไปเน้นที่08บอกว่า08เนี่ยเป็นทำให้เกิด1กับ2ด้วย เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้เกษตรกรไทยก็ต้องลำบากแน่นอนเมื่อการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคและการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารลดลงสิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือผลกระทบต่อราคาพืชผลการเกษตรของไทยคือทำให้ราคาข้าวลดลงมาแล้ว ราคาข้าวลดลง06 เฟิบ รวมทั้งราคายางพาราน้ำมันปาล์มและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังราคาตกต่ำคือ04เขาบอกว่า ราคาข้าวลดลงรวมทั้งก็คือเครื่องหมายบวกหมายความว่า6เนี่ยยังมีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีก ราคาข้าวลดลงรวมทั้งราคายางพารานั่นหมายความว่าราคายางพาราก็ลดราคาน้ำมันปาล์มก็ลด นะครับและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังมันก็ต้องลดลงนั่นมันก็ไปตรงกับ0เขียนตรงนี้ นะ04คือมันสำปะหลังลดลงโอเคครับทีนี้มันมีแค่นี้ไหมอ่ะถ้ามีแค่นี้คือมันไม่เชื่อมโยงกันนะเพราะมันเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกันมาดูนะครับหาคำซ่อนให้เจอเมื่อการใช้จ่ายนี่ครับ การใช้จ่ายเพื่อการบริโภค และการส่งออกสินค้า การใช้จ่ายเพื่อการบริโภค และคือบวก การส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารลดลงมี2ข้อความนะ การใช้จ่ายเพื่อการบริโภคคืออะไรนะ0 1ถูกไหมและการส่งออกสินค้าลดลงนี่อันนี้คือ0 2ไอ้พวกนี้มันเป็นสาเหตุ มันเป็นเหตุทั้งคู่เลย มันมาทำให้เกิดอะไรครับทำให้ราคาข้าวลดลงนั่นคือทำให้เกิด06ยังไม่พอ ยังมาทำให้เกิด04ด้วยนี่ไงฮะรวมทั้งทำให้เกิด04ด้วยนั้นการเชื่อมโยงจุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ1และ2 2ตัวนี้เป็นเหตุทำให้เกิด6รวมทั้งทำให้เกิด4นั่นหมายความว่า1ก็ยังมาทำให้เกิด4ด้วย นั้นหมายความว่า2ก็เป็นตัวที่ทำให้เกิด4ด้วย อันนี้พารากราฟที่4วาดแผนผังกันเถอะ เรายังไม่ต้องรวบเนาะเราแยกก่อนเนาะ นี่ตอนนี้มันยังมั่วๆกันอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยไปรวบตาม step ที่พี่หนุ่ยสอนจำได้ไหม อ่ะ มา พารากราฟที่5เลขาธิการสศกมันย่อมาจากอะไรไปหาเองนะครับพี่ไม่รู้ยังได้วิเคราะห์แนวโน้มการส่งออกและ ราคาสินค้าในปีนี้พร้อมกับแนะมาตรการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำด้วยตัวอย่างเช่นเอาละครับข้อนี้หนูได้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะลูกนะ ตัวอย่างที่เป็นข้อสอบ ที่ไม่ค่อยจะเจอได้บ่อยเท่าไหร่แต่ก็มีทุกปี อ่ะตัวไหนที่มีคือตัวนี้คือเรื่องของมาตรการเลยนะ แก้ไขปัญหาอันนี้ศูนย์อะไร05นะครับ ตัวอย่างเช่น นะครับถ้าใครยังจำได้นะครับคำว่าตัวอย่างเช่นคำว่าเช่นคำว่าอาทิพวกนี้เป็นการบอกความสัมพันธ์แบบดีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอันนี้มันพารากราฟที่5แล้วมันก็จบพารากราฟมาขึ้นพารากราฟที่6ถ้าอย่างเงี้ยให้ระวังให้ดีเลยนะครับเพราะมันคือการเชื่อมโยงข้ามพารากราฟครับ นี่น้องคนบอกว่าเอ้ยพี่นกหวีดบอกให้เชื่อมโยงทีละพารากราฟเสร็จอันนี้แล้วค่อยทำอีกอันนึงต่อไปมันมีบางข้อที่มันเชื่อมโยงข้ามพารากราฟกรณีตัวนี้เป็นต้นโอเคเนาะแต่ถ้าฝึกบ่อยๆไม่ยากครับเรื่องนี้ง่ายๆนิดเดียวโอเคนะ มาตรการในการลดปัญหาราคาข้าวและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังราคาตกต่ำ มันราคาตกอันนี้04นั่นก็คือต้องเร่งส่งเสริมการส่งออก ตลอดอันนี้พี่พิมพ์ผิดนะฮะต้องเป็นตลาดนะครับ ตลาดอันนี้ผิดทุกปีนะฮะไม่เคยแก้เลยนะครับ09เขียนตรงนี้เลยแล้วกัน และอีกมาตรการหนึ่ง แสดงว่าอันนี้คือมาตรการที่2ถูกไหม มาตรการที่2ก็คือ ส่งออก ส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรคุณภาพดีนั่นก็คือพัฒนาสินค้าของเราให้มันดีขึ้นนะครับอันนี้รหัสอะไรครับ
10
อันนี้10โอเค นี้เราเจอ04 09 10และอย่าลืมนะครับมันมีการเชื่อมโยงข้ามพารากราฟกับตัวนี้ด้วยคือมาตรการแก้ปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างตัวอย่างเช่นมาตรการเขาบอกว่ามาตรการในการลดปัญหาราคาข้าว ปัญหาราคาข้าวก็คือราคาข้าวลดลงมันคืออะไรครับมันคือ06เนาะ
06
นี่06และก็คือบวก6และ4มาตรการที่จะไปลดอันนี้เป็นการเชื่อมโยงแบบ2ชั้นนะน้องต้องทำความเข้าใจตั้งใจนิดนึงคืออย่างนี้ครับ มาตรการตัวที่จะไปลดคำว่าลดเป็นคำเชื่อมแบบใดถ้าใครยังจำได้ การไปลดปัญหาการไปแก้ปัญหาก็คือการไปยับยั้ง ปัญหานั่นคือความสัมพันธ์แบบ F ช้าๆนะครับจุดนี้ช้าๆขอให้ช้าๆเลย มันมีการเชื่อมโยง2ชั้นมาตรการที่จะมาแก้ปัญหาหรือจะมายับยั้งปัญหาราคาข้าวและ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังราคาตกต่ำ หมายความว่าอย่างนี้ครับพารากราฟที่5 05อันนี้คือมาตรการ แรกคือ09อีกมาตรการหนึ่งก็คือ10โอเคนี่แหละคือจุดเชื่อมโยงตรงนี้ที่จะให้พวกเราเห็นนะครับ นั่นก็คือมาตรการมี2ข้อ นะครับ มี2ข้อ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วย09กับ10 โอเคนะครับ นี่คือมาตรการ ทีนี้จุดนี้ครับแล้วมันไปยับยั้งอะไรตรงไหนมาตรการเหล่านี้มันเป็นมาตรการที่ไปลด06และ04มาตรการ2มาตรการนี้ มันเป็นมาตรการที่จะช่วยลดปัญหา นั่นก็คือไปยับยั้งปัญหา ปัญหาที่ว่าก็คือปัญหาราคาข้าวตกต่ำและก็ มันสำปะหลังราคาตกต่ำนั่นก็คือ04และ06โอเคไหม นี่คือรูปแบบการเชื่อมโยง มาตรการ ถูกพูดถึงตั้งแต่พารากราฟที่5มาตรการและก็ ทิ้งท้ายไว้ว่าตัวอย่างเช่น เราก็เลยต้องมาตามมาดูว่ามาตรการมีอะไรบ้าง มาตรการที่ว่านั่นก็คือต้องเร่งส่งออกไปตลาดที่มีศักยภาพคือ09และอีกมาตรการหนึ่ง ก็คือการส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรคุณภาพดี10ทั้งสองตัวนี้เป็นมาตรการที่จะมาช่วยลดปัญหาหรือแก้ปัญหา ราคาข้าวตกต่ำและมันสำปะหลังตกต่ำนั่นเองโอเคเนาะนั้นถ้าจะโยงในนี้เลยก็คือจะได้ว่าอย่างนี้ครับมาตรการมี2มาตรการมาตรการแรกคือ09ฟึบ นี่อีกมาตรการหนึ่งคือ10ฟึบ และทั้ง2มาตรการนี้ไปลด6กับ4มายับยั้งตัวนี้ มายับยั้งตัวนี้10ก็เหมือนกันยับยั้ง06ก็ไปยับยั้ง04มั่วไหม ดังนั้นนี่แผนผัง ที่เราได้เอาไปเมิดรวมกันกับแผนผังก่อนหน้านี้ เอาไปรวมกันอันนี้คือแผนผังแรกที่เราวาดมาอันนี้คือแผนผังที่2เอามารวมกันมันจะมั่วกว่าเดิมป่าวะ อะ ยังไงก็ต้องมั่วเลยเนาะมา วาดเพิ่มเข้าไป ได้แล้วแผนผังเราหน้าตาเป็นไงบ้างครับ ชูแมป นอกจากมาตรการดังกล่าวข้างต้น ยังมีอีกมาตรการหนึ่งเฮ้ยระวังให้ดีนะตรงเนี้ย เขาบอกว่า นอกจากไอ้สองมาตรการข้างต้นมาตรการข้างต้นก็คือทั้งสองข้อคือไอ้09กับ10ยังมีอีกมาตรการหนึ่งเฮ้ยยังมีอีกนะยังไม่หมด อีกมาตรการหนึ่งที่จะช่วยลดปัญหาราคาข้าวและราคาผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังตกต่ำก็คือการประกันราคาพืชผลการเกษตร 03 นอกจากมาตรการข้างบนยังมีอีกมาตรการหนึ่งที่มันจะมาลดปัญหาราคาข้าวคือการประกันราคาพืชผลการเกษตรนอกจาก03ยังมีอะไรอีกนี่เลย ปัญหาราคาข้าว และราคามันสำปะหลังตกต่ำราคาข้าว06มันสำปะหลัง04ส่วนคำว่าและอย่าลืม มันทำให้ง่ายขึ้นจริงๆเลยนะและคือบวกนั่นหมายความว่า4กับ6เนี่ยมีสถานะเดียวกัน นะฮะ ก็คือ03อะไรคือ03มันก็คือมาตรการที่จะมาลด04กับ06ก็คือ3เหมือนพารากราฟเมื่อกี้เลยมันจะมีมาตรการอีกมาตรการหนึ่งที่จะมาลด หรือจะมาแก้ปัญหาพวกนี้ที่จะมา ยับยั้ง06กับยับยั้ง04ก็คือ3เชื่อมโยงได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ3คือ ยับยั้ง6และก็ยับยั้ง4แบบนี้จบปิ๊งจบไหม แต่ยังมีอีกการเชื่อมโยงหนึ่งที่เรายังเหลือนั่นก็คือการเชื่อมโยงจาก05นี่เลยนะจาก05มาหา03แบบดี อ่ะ วาดแผนผังต่อ มี3เพิ่มเข้ามาเว้ย มาตรการยังมีอีกอันนึงนั่นก็คือ จบไหม ข้อนี้มีทั้งหมด20คำตอบ โอเคนะครับ ข้อต่อไปเรื่องนี้ครับ นกในอเมริกาหลายชนิดเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตาเดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิงเพื่อเอาความฝันไว้ตามลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป